โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องกับไปกับพี่เชนะ <laughs> จับชื่อช่องตัวเองไม่ได้ ก็วันนี้จะมาพูดถึงในการ ขับขี่นะ ขับขี่ทางดิน แล้วก็ทางลูกรังเนาะ ว่า ADV 160 มันพอถูไถไปได้ไหม เลยเรามาเริ่มกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับทุกคน ถ้าทางดินทางลูกรังแบบเนี้ยขี่ได้สบายเลยเนาะ เพราะว่าทางมันแห้งเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเราเจอทางเละๆแบบเนี้ยครับ ทางเละๆแบบเนี้ย ผมก็ขอแนะนำเนาะว่า ไม่ต้องขี่ไม่ต้องผ่าน ดีที่สุดเนาะ เพราะว่า รถมันเป็นรถที่เก็บสะสมดินพอสมควรนะ รถคันเนี้ย ถ้าเราขี่ทางเละๆ เดี๋ยวผมจะ หาทางเละๆให้ดูก่อนแป๊บนึง แต่ถ้าขี่ทาง ลูกรังคอนกรีต เอ๊ะ ทางลูกรัง ทางหินลูกรังแบบเนี้ย ขี่สบายเลยครับทุกคน แบบ สบายมาก เนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นดินเละๆแบบเนี้ย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นดินแห้งขี่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นดินเปียกเละๆอ่ะ คือห้ามเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีดินเข้าไปติดอยู่ตรงซอกข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูอ่ะ ซอกล้อข้างหลังเนาะ มันเอาออกยาก เอาออกยากมาก บรรยากาศบ้านนอกเรา คือมันจะเอาออกแบบยากยากโคตรยากเลยนะทุกคน ถ้ามันได้ติดอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะ ต้องฉีดต้องอะไรอ่ะ คือผมเคยมีประสบการณ์เนาะ ก็คือ เอาไปขี่ทางดิน <laughs> คือทางดินเลยอะทุกคน เป็นดินแบบที่แบบฝนตกใหม่ๆเนาะ แล้วก็ดินมันเละเนาะ ผมคิดว่า ADV มันต้องพอไปได้เหรอวะ แต่พอไปถึงจริงๆนะครับทุกคน โอ้โห แม่งรถติด ต้องพากันเข็นออกเนาะ มันก็เป็นทางที่ไม่ค่อยแนะนำรถทุกคันแหละ เพราะว่าถ้าดินเละๆแล้วก็ไม่ควรขี่เลยนะทุกคน ไม่ควรขี่เข้าเลย แต่ถ้าจูงข้ามได้ก็คือจูงเอานะทุกคน อย่าบิดข้ามเด็ดขาด จูงข้ามดีที่สุด นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านนอกคอกนานะทุกคน ก็เมื่อวานนี้เวลา6โมงกว่าๆพายุก็เข้าเนาะแถวนี้ ต้นไม้หักระเนระนาดกันไปหมดเลย เนี่ยครับทุกคน ทางดินแบบเนี้ยมันก็พอขี่ได้นะ แต่ต้องเป็นดินแห้งเนาะ มันก็ขี่สนุกขี่สบาย มันก็สบายดีอะทุกคน มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นดินเละๆอะผมก็ไม่ขอแนะนำเนาะ เพราะว่าทางดินประเภทเนี้ยมันจะทำให้รถเราติดหล่มได้ ติดหล่มไม่พอนะ มันจะมีดินเข้าไปอยู่ในซอกล้ออะแล้วมันเอาออกยากมากทุกคน ผมลองแล้วกว่าจะเอาออกหมดโอ้โห หมดค่าน้ำไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยพอไหวนะทุกคน ลุยเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ยพอได้ครับ ก็นี่ก็เป็นข้อดีของ ADV เนาะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือดินเละๆห้ามเด็ดขาดเลยทุกคน ห้ามเข้าไปเด็ดขาดเลย เนี่ยอย่างเงี้ย ห้ามเข้าไปเด็ดขาดเลยนะทุกคนไม่งั้นมันจะสไลด์เนี่ยแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหมดินมันจะสไลด์แบบนี้เลย เพราะว่ารถด้วยน้ำหนักรถมันหนักเนาะมันก็ไม่ควรขับขี่แบบนั้น ขอพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเหมาะจริงๆเหมาะกับทางดินจริงๆก็คือดินแห้งนะทุกคน ถ้าจะเอาไปลุยป่าลุยดงแบบโอ้โห แบบดินเละๆ enduro เหมือนมอเตอร์คอร์สเนี่ยก็มันไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเนาะ อ้าวก็โอเคครับทุกคนก็ขอสรุปกับเจ้า ADV 160 เนาะคือทางดินขี่ได้ครับ ทางดินทางหินลูกรังขี่ได้สบายเลย ดินแบบนี้ขี่ได้ เส้นทางที่ผมมาขี่ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นดินแห้งเนาะเพราะว่าเจ้า ADV 160อ่ะแต่ถ้าเป็นดินเละแล้วเราเน้นขี่ลุยขี่ผาอะไรเนี่ย คือล้อหลังอ่ะ ดินมันจะมาติดอยู่ตรงซอกนี้ ทุกคนเห็นนิ้วผมไหมตรงซอกนี้นะครับ ทุกคนก็คือมันติดแล้วมันเอาออกยากอะทุกคน ผมฉีดน้ำฉีดแล้วฉีดอีก เอาออกยากมากเลย ดินมันจะสะสมอยู่ในช่วงนี้นะคือช่วงนี้เลยอะสะสมเต็มไปหมดเลยอะผมเคยเอาไปลองแล้วเนาะแล้ว คือมันเละเลยอะมันก็ไม่เหมาะขี่กับทาง ดินที่มันเปียกเปื้อนโคลนเนาะมันก็ไม่ควรลุยเด็ดขาดอะสำหรับผมเนาะก็ขอจบคลิปรีวิวขี่ทางดินทางหินลูกรังเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาหากินดูก่อนใช่เปรี้ยวจี๊ดเลย